ครับคุณลุงพูดตรงนี้ผมนึกขึ้นมาได้นิดนึงขออนุญาตแทรกนิดนึง คือประวัติศาสตร์ชาติไทยอ่ะเราไปเชื่อว่าเราอพยพมาจากตอนใต้ของจีนบ้างมาจากเทือกเขาอันไตบ้างใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วอ่ะมันมีหลักฐานหลายๆอย่างซึ่งค่อยๆเปิดเผยมาก็จริงๆแล้วน่ะหลักฐานพวกนี้มันก็มีอยู่แล้วแหละแต่ว่ามันโดนกลบเอาไว้คือเขา
ว่า เออ
คือความเป็นความเข้าใจผิดคือตอนที่ อังกฤษฝรั่งเศสมาแผ่อาณานิคมเนี่ยและโดยเฉพาะฝรั่งเศสนะเขาต้องการที่จะสร้างให้ของเขาอินโดไชน่าเขาเนี่ยเป็นใหญ่เพราะฉะนั้นเขาจะเอาประวัติศาสตร์เขมรอะไรมากลบไทยแล้วก็สร้าง pattern ขึ้นมาว่า ดินแดนตรงเนี้ยเป็นของเขมรมาก่อนและไทยเนี่ยเป็นคนที่อพยพมาแย่งดินแดนเข้าไปคือเป็นทาสเขามาก่อนแล้วแต่ความจริงๆอ่ะคนไทยนะอยู่ตรงนี้แหละครับอยู่ตรงนี้แล้วคนไทยที่พูดภาษาไทยอยู่ตรงนี้แล้วเรากระจัดกระจายออกไปครับที่เราไปพบคนที่ภาคใต้ของจีนหรือว่าที่เวียดนามที่พม่าที่ไปถึงอินเดียเนี่ยพูดไทยนะเพราะว่าจริงๆแล้วจุดเริ่มต้นนะอยู่ในดินแดนสุวรรณภูมิเนี่ยแหละคนไทยอยู่ตรงเนี้ยแล้วเรากระจายกันออกไป นั่นแหละครับภาษาไทยถึงได้ข้ามออกไปอันเนี้ย คือที่ฝรั่งเศสทำเนี้ยเพื่อจะได้ สร้างความชอบธรรมให้เขมรเป็นประวัติศาสตร์ว่าเอ้ยไทยเพิ่งเข้ามาและสมัยพ่อขุนรามเนี่ยเราเพิ่งจะมาประกาศเอกราชจากเขมรได้จริงๆไม่ใช่เรามีตรงนี้มานานเหมือนที่เราพบสีเทพแล้วอะไรเงี้ยครับนั่นแหละจริงๆพื้นฐานจริงๆเราอยู่ที่นี่ครับ
แต่ว่าบางเล่มบอกว่าเขมรเป็นทาสเรานะ
ครับ
เป็นทาสเรามาก่อน
ครับก็คือนักวิชาการจริงๆที่เขานักวิชาการไทยจริงๆสายตรงเนี่ยเขาจะเรียกเขมรโบราณถ้าเขาจะพูดเนี่ยเขาจะพูดเขมรโบราณเขาไม่เรียกขอม เพราะว่าคำว่าขอมเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะมันคือคนไทยคนที่อยู่ภาคกลางเนี่ยคือคนที่อยู่ภาคเหนือเขาเรียกคนที่อยู่ใต้จากเขาลงมาเนี่ยก็คือตั้งแต่สุโขทัยลงมาเนี่ยถึงติดทะเลถึงอ่าวไทยเนี่ยเขาเรียกขอมหมดเลย แล้วพอเรามีอยุธยาเนี่ยคนอยุธยาก็ดันเรียกคนที่อยู่ใต้จากเราไปทีว่าขอมครับคือคำว่าขอมเนี่ยคนที่อยู่ทางใต้ลงไปเหมือนคนเราอาจจะเรียกคนปัจจุบันเราอาจจะเรียกว่าคนปักใต้ใช่ไหมครับเพราะนั้นคนเหนือเรียกคนภาคกลางเนี่ยเป็นคนใต้ก็เรียกขอมเพราะนั้นพอเรา
อืม
คนอยุธยาเรียกคนใต้ลงไปก็เรียกขอมคือเรียกเขมรว่าขอมไปเลยกลายเป็นว่าขอมเขมรเลยได้คำว่าขอมไปแล้วก็เลยฝังใจว่าตัวเองคือคนที่เป็นคนพื้นคนโบราณของดึกดำบรรพ์ของที่นี่จริงๆไม่ใช่เขมรโบราณก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งขอมเนี่ยมันรวมหลายๆหลายๆชนชาติผสมผสมกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ว่า พูดถึงเรื่องนี้แล้วพระเจ้าชัยวรมันเนี่ย
ครับ
ไม่ใช่เขมรนะ
ไม่ใช่เขมรใช่ไม่ใช่เขมรที่เป็นคนปัจจุบันในนี้ครับคนละเผ่าพันธุ์กับคนปัจจุบันนี้
ไม่ใช่เขมร อืม
คือท่านก็เป็น
จะเรียกว่าเป็นต้นตระกูลเขมรก็ได้
คือจะบอกว่าเป็นขอมก็ได้คือขอมมันมีหลายอย่างที่ลพบุรีเราก็เป็นขอมลพบุรีของไทยเนี่ยก็ขอม อ่า พิมายก็ขอมใช่ไหมครับแล้วก็เขมรเนี่ยจริงๆเขาเรียกพระนครเขมรพระนครขอมพระนครเนี่ยก็คือขอมพวกนี้ขอมหมด แต่เขมรปัจจุบันเนี่ยจริงๆก็อาจจะเป็นคนละชนชาติกับพระเจ้าชัยวรมันก็ได้อันนี้ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ครับ
คือผมเคยพบกับพระรูปหนึ่ง
ครับ
เป็นพระอินเดียพระแขก
ครับครับ
ศาสนาพุทธเนี่ยนะ
ครับ
มาจากอัสสัม
ครับ
มณฑลอะไรเขาเรียกอะไรมณฑลอัสสัมหรือ
แคว้นแคว้นอัสสัม แคว้นอัสสัม
อัสสัม
ครับครับ
เป็นแคว้นอัสสัมของอินเดีย
ครับครับ
พูดไทยอ่ะ
ครับ
แขกพูดไทยอ่ะ
ครับ
อย่างเราพูดแต่ว่าภาษาที่ภาษาไทยของเขาเนี่ยมัน เป็นภาษาไทยแปลกๆอ่ะ
จะเพี้ยนเพี้ยนไปหน่อย ครับใช่ ใช่
มันใช้คำพูดที่เหมือนอย่างเราแต่ว่าเป็นภาษาไทยนี่อันหนึ่ง
ครับ ครับ
ไปเมืองจีน ก็หม่อมคึกฤทธิ์ ไป12 ปันนา นั่นก็พูดไทย
ครับ
พูดไทยแบบภาษาพื้นเมืองเลย ภาษาชาวบ้าน
ครับ
เมืองกูเองข้าตลอด
ครับ
ไม่มีผ
นั่นแหละครับหนังสือทฤษฎีที่แบบ
ม นะ
ทฤษฎีที่บอกว่าเรามาจากที่เขาอันไตอันนี้มั่วมากอันนี้คือไม่มีไม่เป็นความจริงเลยมั่วมากแต่อีกทฤษฎีหนึ่งที่เราบอกว่าเราอยู่จากทางภาคใต้ของจีนแล้วเราเอาพวกเข้ามาเนี่ยอันนี้เป็นทฤษฎีหนึ่งซึ่งมีคนเชื่ออยู่แต่จริงๆอีกทฤษฎีหนึ่งคือเราเนี่ยคนไทยเนี่ยอยู่พื้นเนี่ยนะแล้วเราก็กระจัดกระจายขึ้นไปขยายขยายไปเมื่อไม่กี่วันนี้เองครับผมอ่านหนังสือภาษาอังกฤษเลยครับเขาเขียนเลยครับว่าคนไทยอ่ะจริงๆอยู่ตรงนี้แหละแล้วเรากระจัดกระจายไปเราถึงจะไปพบคนไทยที่พูดที่นู่นที่นี่
คือเขาบอกว่า ใช่สิอย่างที่ ที่ว่า
ครับ
เราแยกกันไปไงเราเลือกใครจะมาทางเหนือทางใต้จะไปเราแต่ว่า
ครับ ครับ
อีกส่วนหนึ่งลงมาอย่างที่เราอยู่เดี๋ยวนี้
ครับ
มาอยู่ที่กรุงเทพเนี่ยส่วนมาอยู่ที่เมืองไทยเนี่ย
ครับ
อีกส่วนหนึ่งอยู่อัสสัมอีกส่วนหนึ่ง12 ปันนาพวกนี้
ครับ
ต่างคนต่างเลือกอยู่ของตัวเอง
ครับ
แต่ว่าภาษาที่พูดก็คือภาษาไทยเพียงแต่ว่า12 ปันนาผมก็เคยไปมาแล้ว เมืองกูฆ่าเองนะเขาพูดอย่างนั้น
ครับ ครับ
เขาไม่ได้พูดผมคุณ
ใช่หลายๆคำเหมือนกัน
นะ แต่ไทย
ใช่ครับจมูกจมูกงี้เขาเรียกดั้งอย่างเงี้ยครับก็แค่ต่างกันบ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ย
อย่างภาษาเขมร นี่ก็มีเหมือนกันภาษาเขมรมันก็ไม่รู้ว่าใครมาจากใครนะเราจากเอาจากไทยหรือไทยเอาจากเขมร
ครับ
อย่าง เน็กไทเนี่ย
ครับ
ภาษาเขมรเรียกว่าสายรัดคอ
ครับ ครับ
สายรัดคอ
ครับ
หมอนบอกเขนย
ครับ
ไม่รู้เราเอาของเขาหรือเขาเอาของเรามันก็ไม่รู้ภาษามัน
ครับ
แต่ว่า ภาษาไทยจริงๆเนี่ยถ้าจะผมเรียนนะตอนเรียนหนังสือ
ครับ
เราไม่กี่คำหรอก
ครับ
ข้าเองเมืองกูเนี่ยไทย
ครับ
เราเรียนไปกี่คำ
ครับ
ไอ้ส่วนคำอื่นเรามาจาก
สมัย คุณลุงนี่ขอมไทยยังมีใช่ไหมครับคือเขาภาษาขอมที่เราพูดเนี่ยจริงๆขอมไทยก็มีคือเขียนด้วยตัวอักษรที่เราบอกว่าเป็นขอมแต่เวลาอ่านออกเสียงเนี่ยอ่านเป็นภาษาไทยเลยตอนเด็กๆผมก็เห็นครับผมก็ทันเห็นอย่างเช่นภาษาที่ภาษาของพระที่เวลาสักยันต์หรืออะไรอย่างเงี้ยที่เขียนเป็นภาษาขอมภาษาขอมนั่นน่ะคือเป็นขอมไทยก็คือว่าอ่านออกเสียงเนี่ยเป็นภาษาไทยเลยผม เคยดูไม่รู้คุณลุงเคยดูที่ผมโพสต์ว่าที่ของอาจารย์มิกกี้ที่เป็นนักวิทยาศาสตร์ ที่อาจารย์มิกกี้เป็นอาจารย์เป็นนักวิทยาศาสตร์นักประวัติศาสตร์ของพม่าเนี่ยเขาไปโชว์ศิลาจารึกที่ประเทศพม่าเลยศิลาจารึกโบราณที่เขามีแล้วเขาก็อ่านคือเขียนตัวอักษรขอมเลยแต่เขาออกอ่านออกมานี่เป็นภาษาไทยเลยเขาบอกเนี่ยอ่านเป็นภาษาไทยชัดๆเลยอันนี้คือ ขอมไทย ผมว่าคุณลุงน่าจะทันรุ่นนั้นนะครับรุ่นขอมไทยซึ่งเขาบอกว่าเพิ่งจะเลิกสอนไปยุคจอมพลปหรือไงนะครับเพิ่งจะเลิกสอนไปเองครับ
คือสมัยก่อนเนี่ย มันก็เหมือนกับภาษา ในปัจจุบันนี้เมื่ออย่างเนี้ยอย่างคำว่าคณะราษฎรเนี่ย
ครับ ใช่ครับ
มันมีการเถียงกันว่าไอ้คำว่าราษฎรเนี่ยราษฎรหรือราษฎร
ครับ
ถ้าราษฎรไม่มีการันที่หรอกบนตัวรอ
ครับ
ถ้าเผื่อเรียกว่าคณะราษฎรหมายความใส่การันบนตัวรอเรือ
ครับ ครับ
นะครับเขาก็บอกว่าแต่ก่อนเดิมเรียกว่าคณะราษฎร
ครับ
แต่ว่าไปที่ไม่ให้ไปเปลี่ยนจากราษฎรมาเป็นราษฎรก็เพราะว่า เกรงว่าคนฟังแล้วจะเข้าใจผิด
ครับ
ว่าเป็น ราชการหรือว่าเป็นราชา คำว่าราช
ครับ ครับ
ก็เลยเอาการันออกเสียให้อ่านว่าราษฎร
ครับ
และผมก็เห็นใน Facebook เนี่ย เขาเอาแถลงการสมัย75เนี่ย
ครับ
2475มาลง
ครับ
ก็ใช้ราษฎรตัวการันไม่มี
ครับ ครับ
คือเรื่องนี้ ไม่ใช่ว่า เป็น พวกผมหรือคณะราษฎร เป็นบุคคลแรกที่คิดที่จะเปลี่ยนการปกครองขึ้น